ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกเล่นใหม่ของฮาร่า กระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังเขาเนี่ยจะทำมาจากส่วนของริมแดงครับพับเป็นลูกเล่นครับสำหรับการโชว์ริม ตรงนี้ก็เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับที่เป็นริมแดง แต่ว่าจะใช้เป็นการพับปกติแล้วเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการแกะพัสดุชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในเป็นอะไร โอเคครับสำหรับพัสดุชิ้นนี้นะครับก็จะเป็น ฮาร่า 16 ออนนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมนะครับปี 2022 นะครับ ฮาร่า 16 ออนรุ่นล่าสุดเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอะไรแตกต่างจากของเดิมกันบ้างครับ ไป ครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ สิ่งแรกเลยครับที่เราเห็นแปลกใหม่ไปจากทุกรุ่นนะครับ ก็คือริมแดงที่กระเป๋าหลังนะครับ ริมแดงที่กระเป๋าหลัง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกเล่นใหม่ของฮาร่า 16 ออนกระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังเขาเนี่ยจะทำมาจากส่วนของริมแดงครับพับเป็นลูกเล่นนะครับสำหรับการโชว์ริมตรงกระเป๋าหลังนี้นะครับ โลโก้ signature ยังเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรุ่นที่เป็น 18 ออนเนี่ยก็จะ arc ซ่อนที่กระเป๋าหลังนะครับ เป็นลูกเล่นของ 18 ออนส่วนอันนี้ 16 ออนก็จะมาประมาณนี้นะครับป้ายหนังสีน้ำตาลเข้มโลโก้อะไรเหมือนเดิมหมุดเทียบเป๋าหลังสีทองนะครับต่อมาเรามาดูที่ด้านหน้า ตรงนี้ก็เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับที่เป็นริมแดง แต่ว่าจะใช้เป็นการพับปกติแล้วเนี่ยจะไม่ใช่พับนะครับปกติจะเป็นริมไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการพับ ส่วนกระดุมนะครับก็จะมาเป็นในส่วนของทองเหลืองนะครับ กระดุมเฟืองทองเหลือง หมุดย้ำทองเหลืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของซิปนะครับ ก็จะเป็นซิปของฮาร่านะครับเป็นซิปของฮาร่ามีโลโก้ที่ด้านในกระเป๋าซ้ายเนี่ยก็จะสกรีนน้ำหนักผ้านะครับ ก็คือ 16 ออนนะครับ รุ่นนี้ ป้ายบอกไซส์นะครับ แล้วก็บอกความยาวนะครับ ในส่วนของริมตัวเนี้ยก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนึงครับ จะหนาขึ้นมาหน่อยว่ากำลังดูดีเลย ริมขนาดเท่านี้กำลังดูดีสวยเลย สำหรับ 16 ออนรุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมือน 16 ออนรุ่นอื่นๆ ก็คือยังไม่ได้ผ่านการแช่นะครับ วัดจริงเนี่ยประมาณ 34 นะครับ 33 34 L 32 วัดจริงประมาณ 33 34 นะครับ ก็คือ ยังไม่ได้ผ่านการแช่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการแช่ ปลายขา 8 นิ้วนะครับ ปลายขา 8 นิ้วสำหรับ 16 ออนรุ่นนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย 16 ออนเนี่ยจะทำมาเป็นทรงกระบอกเล็กนะครับ ก็คือปลายขาประมาณ 7-7.5 นิ้วนะครับ 7-7.5 นิ้ว ซึ่งรุ่นนี้ก็ทำมาเป็น 8 นิ้วหมดเลยนะครับสำหรับใครที่จะสั่งซื้อเนี่ยก็แนะนำให้สั่งตรงเอวนะครับ ใส่ 32 สั่ง 32 นะครับ ใส่ 32 สั่ง 32 ถ้าพอดีก็ไม่ต้องซักนะครับ ถ้าหลวมแช่แล้วซักปกติได้เลย แต่ถ้าพอดีไม่ต้องซักนะครับ แต่ระวังเรื่องของสีนะครับ ห้ามใส่กับเสื้อผ้าและรองเท้าสีอ่อน เพราะว่ามันผ่านการย้อมมายังไม่ได้แช่น้ำมันจะทำให้สีของกางเกงเนี่ยไปติดกับเสื้อผ้าของเราได้นะครับ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใส่ก็แนะนำให้ใส่คู่กับสีดำก่อนนะครับหลังจากที่ใส่ไปสักพักแล้วเนี่ยก็ค่อยใส่กับสีขาวได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการแช่หรือไม่ต้องการซักนะครับสำหรับฮาร่าผ้าดิบทุกรุ่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไม่ผ่านการแช่น้ำเอวมันก็จะใหญ่กว่าป้ายนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมแนะนำสั่งตรงเอวเพื่อที่จะลองดูก่อนว่าพอดีไหมถ้าไม่พอดีก็แช่ก็ซักนะครับ สำหรับการซักเนี่ยเราก็จะกลับด้านซักนะครับเพื่อถนอมสีของกางเกงนะครับไม่ให้ซีดหรือตกไวแต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ซักได้เลยนะครับกางเกงยีนไม่มีข้อกำหนดอะไรตายตัวสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิว 16 ออนรุ่นล่าสุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด Subscribe ให้เราไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย